หลังเสิร์ฟความสนุกสุขหรรษาให้กับแฟน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมละครเวิร์กพอยต์อย่างต่อเนื่อง มาจนกระทั่งถึงตอนสุดท้ายในสัปดาห์นี้แล้ว ผู้ใหญ่ลี ศรีบานเย็น ก็ขอส่งท้ายแบบฟูลฟีลให้แฟนละครได้รับอรรถรสความสุขเต็มที่ ครบทุกอารมณ์ไม่ว่าจะสุขเศร้าเหงา ซึ้งจนถึงขั้นน้ำตาไหลพร้อมให้แฟนๆลุ้นเอาใจทุกตัวละครทั้งรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น กับการตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะอยู่หรือจะไปจากบ้านศรีบานเย็น เมื่อโอกาสและเส้นทางที่ใฝ่ฝันมารออยู่ตรงหน้า เมื่อพ่อแท้ๆหยิบยื่นโอกาสมาให้ รวมทั้งคู่แต่งงนใหม่จีสุดที่รักยดานรินยา ก็มีบททดสอบความรักเข้ามาให้ต้องพิสูจน์ใจกันอีกครั้งกับ อี พี สุดท้าย อี พี ศูนย์จุดสองเจ็ด ที่อาการป่วยของสมบูรณ์ โย่งเชิญยิ้ม ย่ำแย่ลงทุกทีจนลูกๆ ต่างทุกข์ใจและพากันเป็นห่วงพ่อ แต่ก็ฝืนใจฮึดสู้และออกไปลุยเรื่องจัดการหมู่บ้าน เพราะชาวบ้านยังต้องการสมาร์ทซิตี้ สมบูรณ์ทำได้แค่ขอร้องหมอโอ พลอย พิมพ์ฉัตรออกจากโรงพยาบาล เพื่อกลับไปอยู่ที่บ้านกับลูกๆในวาระสุดท้ายด้านครูหนุ่ม ณัฐอติรุธก็กลับมาที่ศรีบานเย็น และผักกาด ซอจียอน ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้าใหม่ ยดานรินยา ก็ตัดสินใจลงสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านอีกครั้ง โดยมีแบงค์ จีสุทธิรักษ์ ลีน่า เจนวล ส้มเช้งสามช่าและผักกาดช่วยกันหาเสียงให้ตอนจบของผู้ใหญ่ลีศรีบานเย็น จะลงเอยแบบไหน ติดตามชมในวันจันทร์ที่วันที่ สิบแปด กันยายนนี้กับเวลาความสุขเวลา happy เวลา family ทุกวันจันทร์วันพุธเวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม